นายกเทศมนตรีนครแม่สอดนำทีมคณะผู้บริหาร เทศบาลนครแม่สอด บันทึกเทปรายการเทศบาลนครแม่สอด พบปะประชาชนค่ะ
ที่ห้องพรรณรายสตูดิโอเพื่อการศึกษาการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์ชั้นสอง อาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชน สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดนำทีมคณะผู้บริหาร เทศบาลนครแม่สอดประกอบไปด้วย นายกุลเครือวีระ นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สันติรองนายกเทศมนตรี นายณัฐนัยชินสรนันท์เลขานุการนายกเทศมนตรี ร่วมแถลงนโยบายในการปฏิบัติหน้าที่แผนงานของทางคณะผู้บริหารเทศบาลในรอบปีที่ผ่านมา ให้ทางประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดได้รับทราบ ซึ่งจะมีการนำเสนอผ่านทางช่องทางเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด และทางโซเชียลเฟซบุ๊กของเทศบาลนครแม่สอดต่อไป